คุยเรื่องดัง ฟังเรื่องเด่น รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจใน กรอบข่าวเช้าวันศุกร์ โดยปิยพงษ์เคนทวายและ อาทิตยาปักกทานังทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ค่ะพบกันนะคะทุกวันศุกร์ทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีกับเราสองคนเช่นเคยดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เคนทวายค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณอาทิตยาครับ
สวัสดีค่ะคุณปิยพงษ์ณตอนนี้สถานการณ์นะคะที่กรุงเทพมหานครเองนะคะติดตามการประชุมของ APEC นะคะซึ่งต้องบอกว่า วันนี้ที่ฉันมาทำงานด้วยเหมือนคนที่มาทำ OT นะคุณปิยพงษ์เงียบมากนะคะเงียบมากมีในส่วนของภาคบริการค่ะที่ยังคงเดินทางแล้วก็ยังคงใช้เส้นทางการคมนาคมนะแต่ก็ในจุดที่เขามีการ
ครับ ครับ
กั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันว่าในจุดไหนบ้างนะคะก็เรียกได้ว่าต้องหลีกเลี่ยงนะถึงขนาดที่ว่าที่บ้านดิฉันน่ะคุณพี่ดิฉันทำงานอยู่แถวที่เขามีการปิดถนนเปียพงษ์ต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าเจ้านายเนี่ยเขามีการเช่าที่พักให้เลยนะเพราะว่า
อืม
มันจะเสียเวลาในการเดินทางนะคะถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยก็มีคำถามหนึ่งนะตอนนี้หลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเขามีการประชุมเอเปกแล้วเขาก็มีช่วงของวันหยุดด้วยในเขตของกรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการนะคะ 16-18 พฤศจิกายนแต่ว่าพอมองแล้วเนี่ยการประชุมเอเปกที่เราบอกว่าเป็นเจ้าภาพเนี่ยคุณปิยพงศ์ผู้ฟังเราได้อะไรจากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็เลยหยิบยกนะคะเรื่องราวของเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบกันในเรื่องของการที่ไทยนั้นนะคะจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเปกในครั้งนี้ค่ะ
แน่นอนว่ามาถึงช่วงเกือบท้ายแล้วแหละนะครับในการประชุม APEC 2022 ซึ่งจัดถึงในช่วงของวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับเพราะว่าจะมีการประชุมทวิภาคีกับหลายประเทศอย่างต่อเนื่องถ้ามีการประชุมรวมกันกับผู้นำเขตเศรษฐกิจทั้ง 21 เขตด้วยกันเรื่องน่ารู้นะครับเกี่ยวกับการที่ไทยรับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่หลายคนมองว่าแล้วไทยจะได้อะไรจากการประชุมคราวนี้แล้วต่างจังหวัดแล้วธุรกิจต่างๆแล้วคนที่อยู่ในอาชีพนี้แล้วท่านเป็นแค่ ทำอาชีพ ค้าขายและจะได้ผลอะไรแต่ที่สำคัญมีความเชื่อมโยงและมีการที่จะได้ประโยชน์ในอนาคตด้วยกันนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งอย่างที่คุณมิพงศ์บอกไปนะคะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับการประชุม APEC 2022 Thailand ค่ะซึ่งปีนี้นะคะประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็เปิดประตูต้อนรับผู้นำตัวแทนผู้นำอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการประชุม APEC นั้นคุณผู้ฟังคะชื่อเป็นทางการก็คือการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ครั้งที่ 29 นะคะหรือว่า APEC 2022 ค่ะหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะคือเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2532 ค่ะเป้าหมายในการประชุมนี้นะคะมีเป้าหมายหลักก็คือการส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุนรวมถึงความร่วมมือด้านมิติสังคมและการพัฒนาอื่นๆนะคะเช่นความร่วมมือด้านการเกษตรการส่งเสริมบทบาทสตรีในเศรษฐกิจการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติการพัฒนาด้านสาธารณสุขแล้วก็นำไปสู่การสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมยั่งยืนและก็ความมั่งคั่งของประชาชนในภูมิภาคด้วยค่ะการจัดงานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนนะคะที่หลักๆนะคะก็คือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็ในช่วงที่มีการประชุมเนี่ยรัฐบาลไทยก็ประกาศให้มีการหยุดราชการ 3 วันนะคะ 16-18 พฤศจิกายนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการค่ะงานนี้นะคะเขามีพรีเซนเตอร์ด้วยโปรโมทงานเอเปกก็คือแมวที่ชื่อว่านวลนั่นเองนะคะซึ่งกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้เคยโพสต์ภาพของนวลเนี่ยผ่านอินสตาแกรมเพื่อเชิญชวนติดตามการประชุมเอเปก 2022 ด้วยค่ะ
แน่นอนว่าการประชุมเอเปกคราวนี้มีจำนวนสมาชิกนะครับ 21 เขตเศรษฐกิจด้วยกัน อย่างเช่นอเมริกาจีน ญี่ปุ่น แคนาดา เกาหลีใต้ และก็รัสเซีย และไทยก็เป็นหนึ่งใน 12 เขตเศรษฐกิจผู้ร่วมก่อตั้งกันด้วย เอเปกมีประชากรรวมกว่า 2,900 ล้านคนหรือ 1 ใน 3 ของโลก GDP มวลรวมกันกว่า 53 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,700 ล้านล้านบาท คิดเป็นประมาณ 60% ของ GDP โลกนั่นเองการประชุมเอเปกที่จัดขึ้นในไทยนะครับนับเป็นครั้งแรกในการประชุมแบบต่อหน้าในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาการประชุมเอเปกมักจะเกิดอุปสรรคกันขึ้นเสมอเลยนะครับตั้งแต่การประชุมในสมัยของจัดที่อเมริกามีการประกาศสงครามการค้ากับ 15 ประเทศที่สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าด้วยโดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งสงครามการค้าในครั้งนี้ เริ่มต้นมาในปี 2018 นั่นเองทำให้การประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ควรจะต้องหารือกันเพื่อสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจไม่สามารถบรรลุผลการประชุมร่วมกันและออกแถลงการร่วมกันได้ในปี 2018 ที่ประเทศปาปัวนิวกินีซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดต่อเนื่องมาด้วยโดยปี 2019 เองก็เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองขึ้นในประเทศเจ้าภาพการประชุมนั่นคือชิลีทำให้ในปี 2019 ไม่มีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งในช่วงของการประชุมเอเปกนะคะผู้นำแล้วก็ตัวแทนผู้นำแต่ละประเทศนั้นจะพบปะกันตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะคะก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้เส้นทางที่อาจได้รับผลกระทบด้านการจราจรนะหลักๆเลยค่ะคุณผู้ฟังคะก็คือถนนรัชดาภิเษกแยกอโศกมนตรีแยกพระราม 4ถนนดวงพิทักษ์ตลอดสายนะคะให้งดใช้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะถนนเพลินจิตขาเข้าถนนวิทยุช่องทางหลักตั้งแต่แยกเพลินจิตไปถึงแยกสารสินถนนราชดำริฝั่งขาเข้าตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกราชดำริซอยต้นสนตลอดสายนะคะซอยร่มฤดีตลอดสายงดใช้ช่วงเวลาตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของวันถัดไปค่ะ จะเดินรถทางเดี่ยววันเวนะคะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาถนนราชดำริขาออกนะคะตั้งแต่แยกราชดำริถึงแยกราชประสงค์ค่ะถนนวิทยุขาออกช่องคู่ขนานนะคะตั้งแต่แยกสารสินถึงแยกเพลินจิตและถนนเพลินจิตฝั่งขวาค่ะตั้งแต่แยกใต้ด่วนเพลินจิตถึงแยกราชประสงค์ค่ะส่วน MRT นะคะอย่างที่ทราบกันดีก็คืองดให้บริการนะคะสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งดจอดรับส่งผู้โดยสารสถานีนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนเวลา 18 นาฬิกาค่ะส่วนสวนเบญจกิตินะคะปิดให้บริการถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนเนื่องจากว่าสวนดังกล่าวนี้นะคะเป็นที่ตั้งของฝ่ายความมั่นคงแล้วก็เป็นสถานที่ใกล้กับจุดที่มีการประชุมกันจึงต้องให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดค่ะ
แน่นอนว่าทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามนะครับ จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่าไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการประชุมเอเปก โดยจะส่งผลดีทันทีต่อเศรษฐกิจในประเทศไทยเพราะนอกจากผลการประชุมที่จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวในการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจในกรอบที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ ผลได้จากการประชุมเอเปกที่เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องรอจากการประชุมสุดยอดผู้นำนั่นคือตลอดทั้งปีมีคณะของ 21 เขตเศรษฐกิจเอเปกทุกระดับที่มาประชุมรวมกันแล้วกว่า 14 คลัสเตอร์ตั้งแต่เจ้าหน้าที่จนถึงรัฐมนตรีและผู้นำของประเทศรวมทั้งกองทัพสื่อได้เดินทางเข้ามาในประเทศ เข้ามาประชุมเข้ามาใช้บริการต่างๆทั้งอาหารโรงแรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมของที่ระลึกจากพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยการคมนาคมขนส่งภาคบริการและก็ภาคการผลิตของประเทศก็ได้รับผลประโยชน์จากนี้ไปด้วยทั้งหมดคือกิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจในประเทศไทยเกิดการขยายตัวและยังถือเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยในเวทีโลกได้เป็นอย่างดีคุณอาทิตยาต้องบอกว่าการประชุมเอเปกในครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุม
อืม
ที่ใหญ่ที่สุด
ใช่
ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการระบาดโควิด -19 ที่เกิดขึ้นมาแล้วไทยต้องบอกว่า จัดการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ต้องบอกว่าครั้งใหญ่มากและมีผู้นำจากเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ ยิ่งใหญ่
21 เขตเศรษฐกิจมาครั้งนี้ด้วยต้องบอกว่าเป็นการกระตุ้นเป็นการ แนะนำแสดงศักยภาพความพร้อมทั้งเรื่องของการรับมือทางด้านสาธารณสุขเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและความพร้อมของศักยภาพของบุคลากรของเราด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งหนึ่งในไฮไลท์นะคะซึ่งเราพูดกันมาตลอดเลยว่าในครั้งนี้เนี่ยไทยเองนะคะมีจุดเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือการผลักดันนะคะ FTA หรือว่าบางทีเขาเรียกว่า FTAAP นะคะในการสร้างเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดค่ะเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกนะคะหรือว่า Free Trade Area of the Asia Pacific FTAAP นะคะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญซึ่งในการประชุมของรัฐมนตรีเอเปกและการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ทางด้านของนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะเป็นประธานร่วมกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ47หัวข้อด้วยกันที่นำมาประชุม3ประเด็นหลักก็คือ1ค่ะการเปิดกว้างต่อทุกโอกาส2การเชื่อมโยงทุกมิติและ3ความสมดุลในทุกด้านในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ FTAAP ซึ่งเอเปกนะคะจะเร่งรัดการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคที่ขับเคลื่อนโดยตลาดและระลึกถึงการหารือในการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปก MRT ในปี 2565 นะคะยินดีกับการทบทวนการหารือ FTAAP ในบริบทยุคหลังโควิด -19 ด้วยแล้วก็รับรองการจัดทำแผนขับเคลื่อน FTAAP ที่ต่อเนื่องหลายปีค่ะรวมทั้งนะคะยังมีการเน้นย้ำนะถึงความสำคัญในการประสานงานระหว่างคณะทำงานและการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางเศรษฐกิจอื่นๆนะคะก็จะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่รายงานความคืบหน้าต่อที่ประชุมรัฐมนตรีเอเปกในปีต่อไปด้วยค่ะ
การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสในช่วง 14-16 ที่ผ่านมานะครับ มีความพยายามหารือในการขับเคลื่อน FTAAP ซึ่งก็หวังให้เป็นเขตการค้าเสรีใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นนกลไกสำคัญที่จะขจัดอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศ และก็หนุนการเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานในหมู่สมาชิก ทำให้การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสจะต้องมีการหารือในรายละเอียด เพื่อนำไปสู่การเจรจาการลดภาษีระหว่างกลุ่ม APEC เป็นรายสินค้าให้ได้มากที่สุดนะครับ จึงหวังว่าช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตหลายมิติ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของไทยในระยะยาวอีกด้วย ในฝากฝั่งของนายธานีทองภักดี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการริเริ่มผลักดัน FTAAP มาตั้งแต่เริ่มนะครับ เริ่มแรกเลย แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ซึ่งไทยในฐานะประธานได้ชูประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทบทวนอีกครั้ง พร้อมวางแผนการทำงานในอนาคตไว้รองรับเลยนะครับ เพื่อให้แต่ละเขตเศรษฐกิจต้องดำเนินการให้เกิดเขตการค้าเสรีได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งต้องนำไปสู่การพิจารณาของรัฐมนตรี และผู้นำของเขตเศรษฐกิจเอเปกด้วยเช่นเดียวกันครับ
นะคะมาในฝั่งของเอกชนกันบ้างนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะสนับสนุนการเปิด FTA ค่ะโดยนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.บอกนะคะว่าข้อตกลงเขตการค้าเสรีจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะในการสร้างแต้มต่อให้กับประเทศต่างๆในการแข่งขันที่รุนแรงท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลกที่เผชิญปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตถดถอยปัญหาพลังงานซึ่งการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกหนึ่งในข้อเสนอของสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจต่อที่ประชุมผู้นำเอเปกคือการผลักดันให้มีการจัดตั้ง FTAAP ค่ะจะเป็นเขตการค้าเสรีที่มีศักยภาพสูงนะคะเนื่องจากว่ามีประชาชนอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยราว 1,900 ล้านนะคะล้านคนเลยทีเดียวนะคะมีสัดส่วน GDP มากถึง 60% ของทั่วโลกเลยค่ะถือเป็นช่วงจังหวะดีนะคะถ้าจะผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นโดยเร็วเพราะสถานการณ์มีความเหมาะสมเนื่องจากว่าขณะนี้นะคะกำลังเกิดวิกฤตเงินเฟ้อวิกฤตพลังงานและวิกฤตด้านอาหารค่ะซึ่งหากยังไม่มีความร่วมมือกันก็คงแก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ยากก็หวังว่าผู้นำเอเปกนะคะจะรับข้อเสนอแล้วก็ริเริ่มพิจารณา FTAAP ให้ได้เร็วที่สุดนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะการจะทำ FTAAP นั้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิก APEC แล้วก็ไทยด้วยเนื่องจากว่าไทยเนี่ยยังไม่มี FTA กับสมาชิก APEC อย่างสหรัฐอเมริกาแคนาดารัสเซียแล้วก็เม็กซิโกค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนในกระแสสังคมทางด้านของข่าวกีฬากันบ้างนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลโลกก็จะเริ่มต้นขึ้นจะทันหรือไม่นะครับหลังจากที่ทางกสทช.เองอนุมัติเงินจากกองทุนออกมาสนับสนุนในโอกาสในการที่จะได้ดูฟุตบอลซึ่งแต่บอกว่าขาดไปอีกประมาณกว่าพันกว่าล้านบาทในตอนนั้นตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเรียกประชุมสถานีโทรทัศน์ต่างๆเตรียมความพร้อมครับหากมีการตกลงดีลซื้อสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมในการที่จะถ่ายทอดทันทีแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะว่าจะทันเส้นตายหรือเปล่าหรือทันในการแข่งขันในคู่แรกหรือไม่เพราะบริษัทเอเย่นฟีฟ่าลดราคาลงมานิดเดียวนะครับไม่มากเหลือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
1,400 ล้านบาททางด้านผู้ว่าการ กีฬาแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะใช้แผนสุดท้ายในการยืมเงินกองทุนพัฒนาการกีฬาสำรองจ่ายไปก่อนแล้วจะคืนให้ในภายหลังครับ
เรื่องราวนี้นะคะนายอนุชานาคาไสยค่ะรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะพูดถึงการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายนะคะซึ่งจะมีการถ่ายทอด 20 พฤศจิกายนนี้แล้วคุณผู้ฟังคะก็มีการพูดถึงว่าไม่น่าจะมีปัญหาค่ะคนไทยจะได้ดูบอลโลกแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้ดูครบทุกแมตช์ด้วยส่วนค่าใช้จ่ายคงมีภาคเอกชนสนับสนุนและคงมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆการเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์ก็จะลดหย่อนเพิ่มเติมก็มีความมั่นใจว่าอย่างนั้นนะคะขณะเดียวกันค่ะมีรายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.นะคะยังคงเจรจาซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกอยู่ค่ะซึ่งยังปิดดีลไม่ได้นะคะจากการเจรจาล่าสุดกับบริษัทเอเย่นของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าปรากฏว่ายอมลดให้นะคะให้แค่36ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1,400 ล้านบาทจาก 1,600 ล้านบาทเท่ากับว่าลดลง 12.5% นะคะแต่ว่าการกีฬาเนี่ยมีเงินอยู่ที่ 1,100 ล้านบาทค่ะก็ยังต้องรอภาคเอกชนสนับสนุนเพิ่มหรือหากไม่ได้จริงๆนะคะก็มีแผนจะยืมเงินกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมาสำรองจ่ายก่อนแล้วค่อยคืนภายหลังซึ่งวิธีนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางสุดท้ายจริงๆค่ะ
แหล่งข่าวยังพูดถึงประเด็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้นะครับว่าดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้มีการเรียกเชิญนะครับผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ต่างๆมาประชุมเพื่อเตรียมแผนในการถ่ายทอดสดด้วยแม้ว่าตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้สิทธิ์ในเรื่องของการถ่ายทอดก็แล้วแต่ แต่ว่าเวลามันก็กระชั้นชิดจนเกินไปนะครับมันก็ลุ้นพอสมควรว่าคนไทยจะได้ดูหรือเปล่าก็ต้องเตรียมแผนไว้ก่อนกรณีได้สิทธิ์มาอย่างทันท่วงทีดร.ก้องศักดิ์ยังบอกอีกครับว่าประสานไปยังฟีฟ่าเมื่อ
ใช่ค่ะ อืม
15 พฤศจิกายนตอนนี้คำตอบก็ยังไม่ได้กลับมานะครับส่วนเรื่องที่เชิญสถานีโทรทัศน์ต่างๆมาคุยนั้นก็เพื่อรับฟังความเห็นต่างๆสำหรับการเตรียมความพร้อมเนื่องจากทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกำชับนะครับว่าการเลือกช่องถ่ายทอดจะต้องเป็นธรรมกับสถานีทุกแห่งคาดว่าจะรับผลการตอบรับแต่ละสถานีและจะประชุมกันอีกครั้งยังบอกไม่ได้ว่าช่องไหนจะได้ถ่ายทอดบ้างคู่ไหนแมตช์ไหนเพราะว่าต้องวางแผนกันหลังจากได้สิทธิ์กันมาครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เรื่องของการหาเงินสนับสนุนจากภาคเอกชนตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับข้อสรุปข้อเสนอแนะว่าอาจจะยืมเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินั้นทำได้แค่เป็นการขอใช้เงินโดยมีเงื่อนไขต้องส่งคืนเมื่อได้สปอนเซอร์สนับสนุนในทางกฎหมายทำได้แต่กำลังดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร
นะคะในขณะที่ความเห็นหนึ่งทางฝั่งของเอกชนค่ะคุณวรวุฒิโรจนพนิชนะคะผู้มีประสบการณ์สูงในการนำบริษัททศภาคจำกัดซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก2020 2002นะคะแล้วก็ฟุตบอลโลก 2006 ทศภาคเนี่ยเป็นเจ้าแรกนะคะที่มีการนำฟุตบอลโลกถ่ายทอดสด 64 แมตช์แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะคะก็มีการเปิดเผยว่าการเจรจาซื้อลิขสิทธิ์กับบริษัทเอเย่นต์ของฟีฟ่าเมื่อปี 2002 แล้วก็ 2006 เนี่ยต้องเจรจาแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมมีลูกล่อลูกชนก็จะเปรียบเทียบกับประเทศมาเลเซียว่าทำไมซื้อได้ในราคา 1,300 ถึง 1,500 ล้านบาทเพราะว่าเขาทำในรูปแบบของ Pay per view นะคะดูแบบเสียเงินแต่ไทยดูแบบเสียเงินกันไม่ได้ก็ไม่เข้าใจที่สำคัญก็ต้องมี option สำรองกล้าจะต่อรองถึงครั้งต่อไปไปเลยนะคะถึงจะได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อประเทศที่ได้ไปแข่งฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายฟีฟ่าขายอีกราคาหนึ่งค่ะประเทศไทยไม่ได้มีฟุตบอลโลกไปกับเขานะคะก็ขายอีกราคาหนึ่งนั่นเองนะคะทั้งนี้คุณวรวุฒิเสนอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะให้เอกชนดำเนินการแล้วก็รัฐสนับสนุนเพราะว่ารัฐควบคุมรัฐวิสาหกิจมีเงินมหาศาลแต่ถ้ารัฐเอาไปทำทั้งหมดก็ไม่ไหวหรือเอกชนเอาไปทำทั้งหมดเอกชนก็แบกรับความเสี่ยงที่จะขาดทุนดังนั้นนะคะต้องทำงานร่วมกันทั้งรัฐเอกชนที่สำคัญคือต้องดิวล่วงหน้า4ปียาวๆนะคะดิวไว้เลยค่ะไม่ใช่มาเร่งทำในช่วงโค้งสุดท้ายต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ถ้ามีลิขสิทธิ์อยู่ในมือเร็วเท่าไหร่ก็นำไปทำธุรกิจการค้าต่างๆได้เร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ
ก็เป็นแนวทางหนึ่งจากหลายส่วนที่ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับเราอาจจะช้าไป
อืม
กว่าที่จะเริ่มนะครับคนอื่นเขาลุกวิ่งกันไปแล้วนะฮะแต่เราเนี่ยเพิ่งจะผูกเชือกรองเท้าจะทันหรือเปล่าอย่างไรแต่ที่จะแน่นอนว่ามาลุ้นกันเพราะว่าอีกไม่กี่วันคู่แรกจะเริ่มเตะกันแล้วแต่ที่แน่ๆแล้วปีหน้าล่ะ
มากๆ ค่ะ
จะเริ่มต้นจะซื้อเลยไหมจะดีลซื้อหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของหลายภาคส่วนนะครับมาดูเรื่องของค่าไฟกันบ้างขยับขึ้นขยับลงบางทีขยับกันไปแล้วเนี่ยหลายคนก็โอดกันพอสมควรนะครับเพราะว่าค่าไฟเนี่ยมันสูงขึ้นมาทำให้ค่าครองชีพพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเพิ่มตามไปด้วย
นั่นน่ะสิ อืม
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับออกมายอมรับว่าปีหน้าค่าไฟฟ้าเนี่ยจะขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับมี3ทางเลือกเพื่อจะรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนซึ่งแนวทางการรับฟังความคิดเห็นนี้จะเปิดรับฟังผ่านทางออนไลน์นั่นเองครับ นายคมกฤษตันตระวานิชเลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานออกมาแถลงข่าวชี้แจงผลการคำนวณค่า FT และแนวทางการจ่ายภาระต้นทุนคงค้างให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งจะมีผลต่อค่าไฟสำหรับการเรียกเก็บประจำเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าโดยเป็นการชี้แจงให้สาธารณชนรับทราบเพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนในช่วงวันนี้นะฮะถึง 27 พฤศจิกายนผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกพ.หลังจากนั้นก็จะมีการรวบรวมข้อเสนอแนะต่างๆประกอบการพิจารณาและประกาศอย่างเป็นทางการภายในวันที่ 1 ธันวาคมนี้และก็จะมีผลบังคับใช้ค่าไฟงวดใหม่ทันที ปัจจุบันค่าไฟที่เรียกเก็บอยู่ที่ 4.72 บาทต่อหน่วย โดยแนวทางขึ้นค่าไฟเนี่ยนะฮะท่านบอกว่ามีอยู่3แนวทางก็คือแนวทางแรกคือเก็บค่า FT เรียกเก็บประจำงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน อยู่ที่
อืม
224.98 สตางค์ต่อหน่วยหรือประมาณ2บาท25 สตางค์ประมาณเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
แบ่งเป็นค่า FT ขายปลีกประมาณที่สะท้อนต้นทุนเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าอยู่ที่1บาท58 สตางค์ประมาณนะครับและเงินทยอยเรียกเก็บเพื่อชดเชยต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงบางส่วนอยู่ที่66 สตางค์เพื่อให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้รับเงินคืนครบภายใน1ปี โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะต้องบริหารต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงแทนประชาชนอยู่ที่ 81,505 ล้านบาททำให้ค่าไฟฟ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ปรับเพิ่มขึ้นเป็น6บาท3 สตางค์ต่อหน่วยนั่นเอง
นะคะกรณีที่2ค่ะมีทางเลือก2คุณผู้ฟังคะค่า FT เรียกเก็บประจำงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี 2566 นะคะจำนวน1บาท91สตางค์นะประมาณนี้92สตางค์นะคะแบ่งเป็น FT ขายปลีกประมาณการที่สะท้อนต้นทุนเดือนมกราคมถึงเมษายนปี 2566 จำนวน1บาท58สตางค์ต่อหน่วยนะคะแล้วก็เงินทยอยเรียกเก็บเพื่อชดเชยต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงบางส่วน 33.33 สตางค์ต่อหน่วยค่ะเพื่อให้กฟผ.ได้รับเงินคืนครบภายใน2ปีอันนี้เป็น2ปีนะคะโดยกฟผ.เนี่ยจะต้องบริหารภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงแทนประชาชน 101,881 ล้านบาทค่ะทำให้ค่าไฟฟ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มจะปรับเพิ่มขึ้นนะคะเป็น5บาท70สตางค์ต่อหน่วยค่ะและในกรณีที่3นะคะค่า FT เรียกเก็บประจำงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน 2566 จำนวนเงินนะคะอยู่ที่1บาท58สตางค์ต่อหน่วยโดยประมาณนะคะโดยกฟผ.จะรับภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงแทนประชาชน 122,257 ล้านบาททำให้ค่าไฟฟ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มปรับขึ้นเป็น5บาท37สตางค์ต่อหน่วยค่ะ
ด้านหลายคนลุ้นรัฐบาลนะครับจะมีมาตรการช่วยหรือไม่อย่างไรเลขาธิการกกพ.ให้ความเห็นนะครับว่า ต้นทุนเชื้อเพลิงตอนนี้ก็สูงขึ้นนะครับ
อืม
สูงขึ้นมากเลยนะฮะโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG บวกกับเงินบาทอ่อนค่าในตอนนี้หากต้องตรึงค่าไฟงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนไว้ที่ 4.72 บาทต่อหน่วยเท่ากับงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องแบกรับภาระต้นทุนถึง 200,000 ล้านบาทจากปัจจุบันที่ มีภาระในการอุดหนุนประมาณ 170,000 ล้านบาทก็ตามกกพ.พร้อมจะดำเนินการตามนโยบายของรัฐที่จะทำให้ค่าไฟลดลงภายใต้เงื่อนไขที่ว่ารัฐบาลจะต้องมีเงินมาอุดหนุนเพื่อแบ่งเบาภาระประชาชนได้ด้วยดังนั้นถ้าจะถามว่าตรึงค่าไฟต่อไปได้หรือไม่นั่นก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลในตอนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันก็มีวิธีชั่วคราวที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ทันทีอย่างเช่นการเปลี่ยนหลักการเช่นให้ประชาชนใช้ก๊าซในอ่าวไทยที่มีราคาถูกก่อนส่วนเอกชนให้ใช้ก๊าซนำเข้าที่ราคาแพงแต่สุดท้ายต้นทุนส่งผ่านราคาสินค้าของเอกชนก็จะย้อนกลับมาหาประชาชนอยู่ดีครับ
อืม ใช่แล้วค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามแล้วคุณผู้ฟังคะยังคงมีข่าวดีอยู่บ้างนะคะสำหรับประชาชนนะคะเนื่องจากว่ากกพ.นั้นได้มีการปรับลดอัตราค่าบริการรายเดือนลงนะคะสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้า3ประเภทด้วยกัน1ค่ะคือประเภทบ้านอยู่อาศัยนะคะใช้มากกว่า150หน่วยจากเดิมนะคะ 38.22 บาท ต่อเดือนหรือว่า 38 บาท 22 สตางค์ต่อเดือนนะคะเป็น 24 บาท 62 สตางค์ต่อเดือนและบ้านอยู่อาศัยแรงดันต่ำค่ะอัตราไฟฟ้าตามช่วงเวลาการใช้นะคะเดิมอยู่ที่ 38 บาท 22 สตางค์ต่อเดือนเป็น 24 บาท 62 สตางค์ต่อเดือนค่ะ2คือกิจการขนาดเล็กนะคะแรงดันต่ำเดิมอยู่ที่ 46 บาท 16 สตางค์ต่อเดือนเป็น 33 บาท 29 สตางค์ต่อเดือนและ3คือกิจการสูบน้ำเพื่อการเกษตรนะคะอัตราของค่าไฟตามช่วงเวลาการใช้นะคะเดิมอยู่ที่ 228 บาท 17 สตางค์ต่อเดือนเป็น 204 บาท 7 สตางค์ต่อเดือนค่ะโดยจะประสานการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายให้มีผลตั้งแต่1มกราคม 2566 เป็นต้นไปนะคะส่วนหน้าตาบิลนั้นอาจไม่ทันได้ปรับนะคะก็จะใช้รูปแบบเดิมไปก่อนในช่วงต้นปีหน้าค่ะแต่กกพ.ยืนยันว่าค่าบริการรายเดือนลดลงแน่นอนค่ะ
ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องจับตามองว่าเดี๋ยวค่าไฟจะขึ้นอีกรอบ
อืม
ฝั่งของเอกชนแล้วครับบอกว่าค่าไฟขึ้นแบบนี้ซ้ำเติมทุกส่วนเลยนะครับกระทบทั้งหลายทอดด้วยกันซึ่งต้องจับตามองอย่างที่บอกไปว่ารัฐบาลเองจะอุ้มอย่างไรรวมไปถึงเรื่องของน้ำมันดีเซลด้วยเช่นเดียวกันนะครับนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรืออีคอนไทย พูดถึงประเด็นกรณีที่กกพ.มีแนวโน้มในการที่จะปรับนะครับทางการปรับค่าไฟฟ้า3ทางเลือก งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าคือปรับไปเป็น5บาท37สตางค์ถึง6บาท3สตางค์ต่อหน่วยว่าค่าไฟถือเป็นต้นทุนหลักๆของอุตสาหกรรมและก็ภาคบริการโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและก็ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งห้างร้านขนาดใหญ่ซึ่งหากได้ข้อสรุปและมีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือ FT จะเป็นการซ้ำเติมภาคธุรกิจอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากในปี 66 ตั้งแต่ต้นปีผู้ประกอบการต้องปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำให้กับแรงงานค่าน้ำมันวัตถุดิบต่างๆก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงอีกด้วย ในส่วนของค่าไฟที่เตรียมปรับขึ้นนั้นนะครับจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจแตกต่างกันไปหากกลุ่มธุรกิจห้างร้านขนาดใหญ่ได้รับผลกระทบเยอะภาระจะตกไปอยู่ที่ผู้เช่า ที่ต้องถูกเก็บค่าเช่าเพิ่มจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นผู้มาใช้บริการก็อาจได้รับผลกระทบจากค่าบริการที่ต้องเสียเพิ่มเติมไปด้วยก็กระทบกันเป็นทอดๆและส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อในปี 65 อีกด้วยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.3% มันก็จะซ้ำเติมนะครับเรื่องของราคาพลังงานที่อาจจะเพิ่มขึ้นทำให้ปีหน้าไทยก็ยังต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้ออย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนอีกเรื่องที่น่ากังวลนะคะก็คือมากกว่าเรื่องค่าไฟนะคะคุณธนิตบอกว่าเป็นราคาน้ำมันค่ะแม้ปัจจุบันนะคะรัฐบาลยังตรึงราคาน้ำมันดีเซลแต่ก็ไม่สามารถคาดเดานะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะอุ้มได้อีกนานแค่ไหนนะคะแล้วก็มีเรื่องของการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันที่ใกล้จะหมดระยะเวลาที่กำหนดแล้วค่ะสิ่งที่น่ากังวลก็คือในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดปัจจุบันถ้าไม่มีการต่อมาตรการเหล่านี้ก็เป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการนะคะรวมถึงภาคประชาชนด้วยแต่ก็เชื่อว่ารัฐบาลจะอุ้มมาตรการตรึงราคาน้ำมันดีเซลต่อไปเนื่องจากว่าเป็นมาตรการที่ส่งผลต่อคะแนนเสียงค่ะและปัจจุบันนี้นะคะรัฐบาลก็แบกรับภาระปัญหานี้เอาไว้หมดนะคะโดยใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวอุ้มทั้งในเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันและก็ภาษีน้ำมันด้วยเพราะถ้าไม่อุ้มราคาน้ำมันดีเซลก็จะพุ่งสูงมากกว่านี้ค่ะซึ่งปัญหานี้ก็มองว่าน่ากลัวกว่าเรื่องของการปรับขึ้นค่าไฟเสียอีกค่ะ
นะฮะ รองโฆษกรัฐบาลมีการแจ้งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผู้พิการจากอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนตอนนี้ก็สามารถที่ยื่นขอรับอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับถึงสิ้นปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันเอามาติดตามประเด็นนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกครับเปิดเผยตามที่นโยบายรัฐบาล มุ่งเน้นโอกาสในความเสมอภาคทางสังคมและก็ลดกับดักความเหลื่อมล้ำไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทั้งเด็กผู้สูงวัยและก็คนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถพึ่งพาตัวเองได้ โดยกรมขนส่งทางบกนะครับก็เปิดโอกาสให้นะครับ ให้ผู้พิการจากการประสบภัยในการใช้รถใช้ถนน ยื่นคำขอรับจัดสรรเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ จนถึง 29 ธันวาคมนี้ สำหรับอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอย่างเช่นเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องดูดเสมหะเตียงแขนเทียมขาเทียมโลหะดามขารถ3ล้อโยกรถเข็นไฟฟ้านั่นเองครับ
ทางนี้นะคะผู้จะขอรับอุปกรณ์ค่ะยื่นคำขอนะคะตามแบบที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดนะคะพร้อมด้วยเอกสารหลักฐานค่ะโดยพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะให้ยื่นณสำนักมาตรฐานงานทะเบียนและภาษีรถค่ะส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดให้ไปยื่นที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะคุณสมบัติผู้ที่จะขอรับอุปกรณ์ต้องมีการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนค่ะไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนหรือว่าหน่วยงานอื่นหากเคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนหรือว่าหน่วยงานอื่นมาแล้วนะคะต้องเกินกว่า3ปีนับจากวันที่ยื่นคำขอค่ะเว้นแต่เป็นอุปกรณ์คนละประเภทกับที่เคยได้รับความช่วยเหลือนะคะไม่เป็นผู้ที่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขเกี่ยวกับการขอรับจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการของกรมการขนส่งทางบกค่ะ
แน่นอนว่าเป็นแนวทางหนึ่งในการช่วยเหลือนะครับเป็นการสร้างความเสมอภาคให้กับประชาชนของเราด้วยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ1584นะครับหรือที่โทร 02-271-8888 ต่อ 2511 ถึง 2515 ครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะที่เราพูดคุยนำเสนอกันในรายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์นะคะซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ได้ใหม่ทุกเช้าวันศุกร์ทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีวันนี้ดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เขตวายต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้าในช่วงเวลาเดิมนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ